สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ใส่เสื้อสีแสดกับพี่น้องอยู่ห้องทรงเฮาคือเก่าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า พ้อกันทุกมื้อเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อคืนก็ไลฟ์สดค่ะเว้าม้อยกันไป มีหยังก็คุยกันไปค่ะพี่น้องแล้วก็ขายสบู่ เค พี คาเวียร์นำจ้ะ หรือแฟนคลับมีหยังอยากให้อาอ้อยขายก็บอกอาอ้อยได้เด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็ หารายได้เสริมค่ะพี่น้องหารายได้เสริมนะคะ สบู่ เค พี คาเวียร์ อ่าถ้า โทรหาอ้อยหลังบ้าน ทักไลน์กันแจ้งที่อยู่ที่หยังอาอ้อยก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ สองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ สบู่ เค พี คาเวียร์ใส่ดีใส่ดีค่อยบอกต่อค่ะพี่น้อง มันใส่ดีอีหลีจ้ะ มื้อนี้อาอ้อยก็ไปส่งเอาสบู่ไปส่ง อ่า ให้เพิ่นจัดส่งให้นะคะ เพิ่นก็สิอุดหนุนอาอ้อยนำคือกัน เพิ่นก็เป็นลูกค้าจากเย็บผ้าอาอ้อยล่ะ เพิ่นเปิดร้านส่งพัสดุ <coughs> อ่าถึงศาลเทพรักษ์แล้วนะคะ สาธุขอให้แฟนคลับอาอ้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เนี่ยพี่น้องของส่งอ้อย ใส่สายนิรภัยคือเก่าค่ะพี่น้อง ใส่สาย นิรภัยเหมือนเดิมค่ะ เพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่โฟม แต่ว่าหน้าเพิ่นก็เป็นกาล่ะยืนคุยกันกับอาอ้อยเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวให้โฟมพี่หมดก่อนเดี๋ยวพี่จะสั่งสบู่กับอ้อยเด้อจ้าว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้องมันก็ได้เว้าสู่กันฟังบอกต่อกันไปค่ะ เพิ่นก็จะอุดหนุนอาอ้อยคือกันค่ะพี่น้อง อ่าแฟนคลับก็อย่าลืมอุดหนุนอาอ้อยนะคะ สบู่ เค พี คาเวียร์ค่ะใส่ดีค่ะ อ่าเด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่ได้หมดค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะคนที่มีฝ้ากระนะคะใส่ค่ะ ถูไปเรื่อยๆ คือเฮา ซื้อก็คือเฮาซื้อสบู่ทั่วไปแหล้วแต่ว่าสบู่นี่มันก็จะดีกว่าสบู่อย่างอื่นอยู่เพราะว่ามันจะรักษา จุดด่างดำริ้วรอยนะคะ เศร้าอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยเว้า ลิ้นแข็งๆจักหน่อยเนี่ย สบู่ เค พี คาเวียร์ มันจะลดอ่า ชะลอวัยนะคะ ลดรอยด่างดำลดสิวนะพี่น้อง สิวนี่ก็หัวสิวก็สิแห้งไปจังซี่ค่ะพี่น้อง ใช้ดีค่ะ มีหยังก็ถามเอาไว้ได้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย บ่ได้เว้าขึ้นมาลอยๆ มันมีมูลเราก็ได้เว้าค่ะพี่น้อง ถ้าแฟนคลับผู้ใดทักอาอ้อยมาหรือคอมเมนต์อาอ้อยมานะคะ เมื่อคืนอ่าก็บ่มีคอมเมนต์ถามอิหยังก็คุยกันตามภาษาแฟนคลับนะคะ ปรึกษาอาอ้อยได้เด้อค่ะ อาอ้อยบ่เข้าใจอิหยังอาอ้อยก็จะถาม มาหัวหน้าเพิ่นให้เกี่ยวกับ งานทะเบียนนะคะใครอยากสนใจถามคือเพิ่นถามเรื่อง ลูกเพิ่นน่ะ อาอ้อยก็ได้ข้อมูลมาเพราะว่าอาอ้อยก็เฮ็ดอยู่เพราะว่าเขาเจ้ามาคัด เขาเจ้ามาคัดอันสอดอเก้ามาคัดเอ่อ ทรสิบสี่กับอาอ้อยนะคะ ก็เลยได้ข้อมูลเพื่อที่จะเว้าสู่กันฟังให้พี่น้องได้ฮู้นำจั่งซี้ค่ะ <coughs> อ่ามีหยังสนใจที่จะถามอิหยังก็คอมเมนต์อาอ้อยมาก็ได้เด้อจ้าเด้ออ้อยจะจดคอมเมนต์ไว้แล้วเราก็มาคุยกันอ่าไลฟ์สดคุยกันตอนแลงค่ะพี่น้อง สบู่ เค พี คาเวียร์อาอ้อยนะคะ ผู้ใดสนใจโทรหาอ้อยได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ค่ะพี่น้อง ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ค่ะ สบู่ เค พี คาเวียร์ค่ะ ใช้ดีจึงบอกต่อ สบู่ เค พี คาเวียร์ ใช้ดีอีหลีพี่น้อง อ่า ร้อยกรัมนะคะ ใช้ได้โดนค่ะพี่น้อง ใช้ผู้เดียวก็เกือบ เดือนกว่าสองเดือนไปแต่ว่าอ้อยใช้สองเดือนสำหรับอ้อยใช้ผู้เดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สิได้บ่โดนหรอกเพราะว่าบีบีมาใช้กับอ้อยนะคะ บีบีก็ใช้กับอ้อย เพราะว่าน้องนี่สิมีสิวฝังสิวนั่นหน้านางนางก็โอเค แล้วเพิ่นก็บำรุงนะคะ ใช้สบู่เราก็ต้องบำรุงทาครีมกันแดด คือใช้เอ่อเครื่องสำอางเราปกตินะคะ แต่ว่าเราเริ่มต้นจากการใช้สบู่ล้างหน้าก่อน เพื่อลบเอ่อ เพื่อให้มันเยียวยา อันไหนเราเคยใช้ใช้คือเก่าค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าใช้แต่สบู่อาอ้อยนะคะ อาอ้อยใช้นี่คือสบู่ เค พี คาเวียร์ แล้วก็ตามด้วย ครีมโลชั่น กับโลชั่นเด็กน้อยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด แล้วก็ทาแป้งเด็กแค่มาเฮ็ดงานแค่นั้นอาอ้อย ปากก็ทาลิป เนี่ยอาอ้อยเฮ็ดแบบนี้ แต่ผู้ใดที่มีเครื่องสำอางของเจ้าของอยู่แล้วนู่นนั่นนี่ใช้ได้เลยค่ะ แต่ก็อันดับแรกอะใช้สบู่ก่อน ค่ะ ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ เดี๋ยวมีน้องคนหนึ่งแกขายลอตเตอรี่หน้าแกนี่ดำมากเลย แกมาเอากับอาอ้อยไปสองก้อนแล้ว ก้อนที่สองแกมาถามอีกนะคะ เดินเข้ามาในที่ทำงาน พี่อ้อยเอาสบู่ให้หนูแน่ อ่ะแกใช้สบู่ เอาไว้เรียกว่าใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แกก็ว่าแกจะซื้อใส่ไปเรื่อยๆ อ่า ถึงที่ทำงานแล้ว พี่น้องอย่าลืมอุดหนุนสบู่ เค พี คาเวียร์ออยนะคะ ใส่ดีเราก็บอกต่อคนนำค่ะ ลองซื้อไปใส่เบิง อ่า ดีบ่ดีจั่งใดก็คอมเมนต์อาอ้อยมานะคะ อ่า โทรสั่งอาอ้อยได้ค่ะ หรือทักไลน์อาอ้อยได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ สวัสดีค่ะ